เฉลิมฉลองทั่วโลก ในยุคที่โลกเชื่อมโยงถึงกันเช่นปัจจุบัน การมีความตระหนักและเข้าใจในวัฒนธรรมที่แตกต่าง นับเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อความสำเร็จในอนาคตของนักเรียน ประการที่ 2 กิจกรรมเหล่านี้เป็นโอกาสอันดี ที่นักเรียนจะได้ฝึกฝนทักษะทางภาษา ในบรรยากาศที่สนุกสนานและน่าสนใจ ผ่านการแสดง เกม และกิจกรรมที่มีการโต้ตอบ ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในการใช้ภาษาจีน การเรียนรู้ภาษาจะเป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติและสนุกสนาน เมื่อผสมผสานกับประสบการณ์ทางวัฒนธรรม และที่สำคัญที่สุด งานนี้เป็นเวทีให้นักเรียนมีความสามารถ ได้แสดงศักยภาพผ่านการแสดง การประกวด และกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ ดิฉันรู้สึกประทับใจในความทุ่มเทและความกระตือรือร้น ที่นักเรียนได้แสดงออกระหว่างการเตรียมงานครั้งนี้ ตลอดและเริ่มต้นวันแห่งการเรียนรู้ การแบ่งปัน และการเฉลิมฉลองร่วมกันขอเรียนเชิญค่ะ
大家新年好 สวัสดีปีใหม่ทุกท่าน ท่านรองผู้อำนวยการ คุณครูที่เคารพทุกท่าน และนักเรียนที่รักทุกคน จากที่ได้รับฟังคำกล่าวรายงาน จากกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ วันนี้ในสาขาหลักสูตรวิชาภาษาจีนของพวกเราได้จัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญก็คือให้นักเรียนที่รักทุกคนได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม ตลอดจนความงดงามของประเพณีและภาษาจีน ซึ่งถือว่าภาษาจีนเป็นภาษาหนึ่งที่พวกเราทุกคนได้ยอมรับว่าเป็นภาษาสากลได้ นักเรียนที่มีความประสงค์หรือมีความถนัดสามารถทางด้านภาษาจีน ก็จะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงที่เราจัดกิจกรรมขึ้นในครั้งนี้เป็นอย่างดี ชาวกุดบากพัฒนาศึกษาอยู่ในชุมชนของอำเภอกุดบาก หาเชื้อสายจีนยากอยู่ ในอำเภอกุดบากของเรา อำเภออื่นๆหลายอำเภอเนี่ย จะเป็นอำเภอที่มีสมาคมมีชมรมชาวจีนในประเทศไทย แต่พวกเราชาวกุดบากนี้ สามารถสร้างกิจกรรมการเรียนรู้ สร้าง tradition ที่มันเป็นประเพณี ที่เกี่ยวกับจีนขึ้นมาได้ เพราะ การสื่อสารและการเรียนรู้ที่มีคุณครูดี มีคุณครูกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ ที่เก่งและถนัดทางด้านภาษาและก็วัฒนธรรมจีนอย่างชัดเจน มีกลุ่มบริหารงานวิชาการ และมีคณาจารย์บุคลากรคุณครูของเราทุกคน เห็นความสำคัญของกิจกรรมการเรียนรู้ จึงสามารถจัดกิจกรรมในลักษณะที่คล้ายและก็คลึงเหมือน และเลียนแบบที่มันเป็นวัฒนธรรมของจีนได้ออกมาอย่างงดงาม ไม่แพ้ในชุมชนอำเภอที่เขามีคนจีนเยอะๆ